ใครจะว่าดิฉันร้ายนะคะ แต่ดิฉันอดคิดไม่ได้ เมื่อมองสายตาของลูกคนเล็กของจำเลยสองผัวเมียมองเด็ก เห็นไหมคะ เขาจ้องมองเด็กตลอดเวลา ที่มีการสวดมนต์มีการเตรียมการขอพรเริ่มต้นเนี่ย ดูสายตานะคะ เขามองไปที่ไหน เขามองไปที่เด็กผู้หญิงคนนี้ เหมือนกับว่า อย่าเผลอนะมึง เดี๋ยวกูพาขึ้นเขา <laughs> มันเป็นเรื่องแปลกที่ฉันอดคิดไม่ได้ว่าเขามองแปลกๆ มองแล้วรู้สึกว่าถ้าแม่เด็ก หรือใครที่เกี่ยวข้องกับเด็กเห็นเนี่ยจะเสียวสันหลังไหมว่าเฮ้ย ลูกกูจะหายตัวไปช่วงเก้าโมงสิบเอ็ดนาทีถึงเก้าโมงสี่สิบเก้านาที เหมือนเด็กบางคนหรือเปล่า ทำไมมองลูกกูแบบนี้ ทำไมมองอย่างนี้ ทำไมจ้องขนาดนี้ น่าสงสัยนะคะ แปลกจังเลย แปลกมาก มันทำให้ดิฉันอดไม่ได้ที่จะต้องเอามาทำเป็นคลิปให้ดูกัน คุณล่ะคะ สงสัยเหมือนดิฉันไหม ใครจะว่าดิฉันร้ายนะ